อุ้ยมันมองมาหาเราแล้วพี่เฟียสเห็นเปล่า อยู่ใกล้ๆพี่โฟล์คเลยอะ นุ่มไหมตัวนุ่มไหม
โอ้นุ่ม
โอ้โห
ทำไมขนนุ่มกว่า
โอ้ตัวนี้เขาว่าดุที่สุดเลยนะครับเด็กๆพี่พอสทำอะไรอะเล่นหางเสือแล้วอุ้ย
อันนี้ลูกตัวเล็กเหรอ
อุ้ยนี่ไงมันอยู่ตรงนี้เองมาแล้ว โอ้กินไหม มันเอาไม้ไปแล้ว
RS DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับอยู่กันที่ไหน
ซาฟารีหัวหิน
ใช่แล้วนะคะวันนี้นะคะพี่โฟล์คจะไปดูเสือนะไปไหม
แล้วก็ไปจับเสือด้วย
โอ้ไปถ่ายรูปกับพี่เสือด้วยเหรอ
ไปกันเลย
ไปพี่พอสวิ่งตามเฮียโฟล์คไปเลยนะ ฮะพี่พอสกับพี่เฟียสเจออะไร
ของเล่นของเล่นใส่ถ่าน
โอ้นกเงือกนกเงือกนกเงือกน่ารักจัง
เหมือนใส่ของเล่นใส่
โอ้สวยมากเลยครับ
มา เสือมันอยู่ไหม
พี่เสือดุนะพี่พอสพี่พอสห้ามจับหัวเขานะแล้วก็ห้ามจับขาเขานะครับ ตอนนี้พวกเราเข้ามาในกรงเสือชีต้านะครับ นี่ มาถึงแล้ว อ่ะพี่เฟียสค่อยๆตามเข้าไป
จะมา กลัว
เป็นยังไงน้องน่ารักเปล่า
มันได้ฉีดยามัน ด้วยหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อมันฉีดวัคซีนหรือเปล่า เขาฉีดวัคซีนเหมือนหมานี่แหละ
ถ้าโดนกัดล่ะกินลูกอมเยอะ
อันนี้คือเสือชีต้านะครับ เออสวยมากเลย ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ
น้องโคดี้ครับ
โอ้โคดี้
น้องเสือจะดูหน้าโหดแต่เขาอยู่ในโหมดคิตตี้ครับ
โอ้ยคิตตี้คิตตี้นะพี่โฟก เห็นไหมเห็นไหมเขาเลียเลียเลียโอ้โห น้องนุ่มนวลมาก
อันนี้ลูกตัวเล็กเหรอ
อันนี้มันเป็นวัยรุ่นอยู่นะมันยังไม่โตเท่าไหร่พี่พออยากเอาไปเลี้ยงเป้า เอาไปไหม
โฟไม่ให้จับคอ
เอาเฮียโฟเขาชอบไงไงเห็นไหม
ยาโฟ
เล่นกับน้องได้เหมือนแมวน้อยเลยไหนมาม่าขอจับดิ มายังไม่ได้จับเลย
มันน่าโกรธจัง
อุ้ยขนเขานุ่มนะเนี่ย
ทำไมมันน่าโกรธจัง
อ๋อก็เป็นสัญชาตญาณเขา เหมือนแมวตัวใหญ่เลยเนาะว่าเบ้า ไปดูตัวต่อไปหรือยัง สวัสดีครับบ๊ายบายพี่อะไรนะโคดี้ บ๊ายบายครับ ตอนนี้พวกเราเข้ามาอยู่กรงอะไรเนี่ย กรงใหญ่เหรอพี่เฟียสกลัวไหม ตัวนี้นะครับมันเหมือนสิงโตเลยนะพี่เฟียส
ไม่อยาก
อ๋อ อันนี้เป็นไลเกอร์นะคะ มันเหมือนสิงโตเลยนะพี่เฟียส ตัวใหญ่มาก โอ้โห
จับได้ใช่ไหมครับ จับได้เลยครับ
อ้าว มาเลยนะครับ
อุ้ยทำไมขนนุ่มกว่า
โอ้ ตัวใหญ่มาก โอ้ดูดิ มาม่าอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ แอบน่ากลัวนะครับเด็กๆ พี่เฟียสเห็นเปล่า อยู่ใกล้ๆพี่โฟกเลยอะ โอ้โห เขามองไปตรงไหนนะ สิงโตผสมเสือนะ เห็นไหม ดูหัวเขาเหมือนสิงโตเลยแต่ลายเหมือนเสือนะ
มาดูดิ ดูดิ มันเป็นเพื่อนกับสีขาว
ไหนตัวสีขาวไหนครับ
นี่ไง
นั่นเหรอข้างในเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ มาเห็นแล้ว ข้างในมีเสืออีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น แอบมองพวกเราอยู่
ป้า
พี่โฟก ตัวนี้เสือโคร่งเลยนะ ไหนน้องอยู่ไหน นั่นไงนั่นไงอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะไปหาพี่เขาข้างในกรงเลยนะครับ อุ้ยมันมองมาหาเราแล้ว อ้าวพอเฟียสเดินเข้ามาแล้วนะครับ นั่นไงตัวนั้นตัวสีขาวนะครับ
วัวกับสีขาวเหรอ
ใช่ตัวนี้เป็นตัวสีขาวเห็นไหมน่ารักเปล่า
กับสี
โอ้น้องง่วงนอนแล้วเฮ้ย
ขาวด้วย
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ข้างหลัง
อ้าว
จับได้ไหมครับ จับได้เลยฮะ
ตัวนี้ก็จับได้เหมือนกันนะครับ
จับเลยครับพี่โฟครับจับแรงๆจับแรงๆจับอย่างนี้เลยครับ
ลองจับก่อน อ๋อให้จับแรงๆนุ่มไหมตัวนุ่มไหม โอ้โห พี่พอยืนอยู่นิ่งๆนะเห็นไหม ดูดิพี่เสืออยู่ใกล้ๆพอเลยนะเนี่ยตอนนี้เนี่ย โอ้ยฝาดเสียวจังเลยอ่ะ อ้าวตัวนี้นะครับเป็นเสือโคร่งนะครับนี
จับเลยจับ่ได้เลยครับ
ตัวใหญ่มาก
เสือโคร่งไซบีเรียครับผม
โอ้ตัวนี้เขาว่าดุที่สุดเลยนะครับเด็กๆเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะเสร็จแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูน้องเสือตัวเล็กกันนะเด็กๆอุ้ยน้องเหมือนแมวน้อยเลย <laughs> อ้าวเดี๋ยวน้องจะกินนมก่อนนะครับเด็กๆใครอยากป้อนนมไป
ใครอยากป้อนนมก่อนครับ นี่ครับบอกวิธีการป้อนนมที่ถูกต้องนะลูกนะ
จับป้อนใช่ไหม
หลายคนป้อนผิดมากเลย เราต้องจับแน่นๆนะลูกนะแน่นๆอย่างนี้ครับ
จับขวดแน่นๆนะ
เดี๋ยวพี่ชี้ก่อน เดี๋ยวเราไปอย่างนี้เลยจับอย่างนี้ปุ๊บป้อนอย่างนี้เลย
ว้ายไม่ใช่ โอ้น้องกินนมเหมือนเด็กเลยอะดูดิ
Sit down please.
โอ้
Wake up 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 down.
จับใต้ขวดนมลูก
ยังไงครับทีนี้ก็
ตอนนี้พี่โฟกรับบทเป็นพี่เลี้ยงพี่เสือนะครับนี่ โอ้ย
จับได้ไหมครับ
ได้ครับได้
เอาพี่พอสจับเสือแล้วว้า
ปามือซ้ายมาจับขวดนมครับ จับไว้
ว
จับประคองมันไว้
เฮ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะ อ้าว one two go
Let's go.
เอ้ยแชะรัวๆเลย นี่นี่นี่ <laughs> โอ้โหพอสเฟียสกับโฟกครับเลี้ยงน้องเสือได้ด้วยนะ
ยืดมายืดมา
พี่พอสทำอะไรอะเล่นหางเสือแล้วอุ้ย น่ารักไหมโฟกอยากเอาไปเลี้ยงเปล่าอุ้ย หลับเลยไหมล่ะหลับอยู่นี่เลยไหมพี่โฟกนอนอยู่นี่เลยไหม <laughs> อู้อาหารเสือกระป๋องละ100 บาทพี่โฟกอยากลองให้เป้า เขากินเนื้ออะไรเนี่ย เนื้อหมูครับเนื้อไก่นะครับเห็นไหมเป็นซี่โครงเลยเป็นไม้แท่งๆเลยพี่โฟก ไปพี่โฟกเดี๋ยวเราไปให้อาหารเสือกันเลยนะครับ ไปไปไป
ลีน่าลีน่า
ลีน่าครับมานี่เร็วหิวยัง ลีน่าสนใจเพื่อนอยู่นะ ลีน่าไม่สนใจอาหารเลยอะ
มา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 ลีน่า
เมียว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 มันมาเปล่า เปลี่ยนตัวใหม่เปลี่ยนตัวใหม่เมื่อกี้พี่ลีน่าไม่สนใจพวกเราเลยเนาะพี่โฟกเนาะ อุ้ยนี่ไงมันอยู่ตรงนี้เอง เฮ้บเฮ้บ โอ้ มาแล้ว โอ้โห พอกับเฟียสให้ด้วยกันเลย อุ้ยมาแล้ว โอ้กินไหม มันเอาไม้ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห อ๋อกินเก่งมากเลยครับตัวนี้เนี่ยได้ยัง โอเค
หมดยัง
หมดแล้วพี่พอเป็นไงสนุกไหม
จะอีก
อะไรเอาอีก
พับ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 พื้นที่กันต่อไปมาดูความน่ารักของน้อง ขอเสียงปรบมือครับ เป็นที่ชื่นชอบและถูกอกถูกใจ